สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 14 เช้ามืดนะคะ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรัก นะคะ ความรักนี้
บ้านเฮามัน
ก็มีคุณค่าทุกความรักไม่ว่าจะเป็นรักแบบลูกรักแบบหลานรักแบบแฟนรักแบบเคารพนับถือ ปู่ย่าตายายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ หรือที่เรานับถือเขาเขานับถือเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันวาเลนไทน์แห่งความรัก นะคะ ความรักก็จะ ได้ทุกอย่างเนาะได้ทุกอย่างในความรักก็คือ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ความรักนี่คือเป็นการที่มีกำลังใจนะคะ ใครมีความรักก็เหมือนดอกไม้ เหมือนต้นไม้ที่ มีคนดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำ นะคะ ต้นไม้ก็จะอุดมสมบูรณ์ต้นใหญ่นะคะ มีดอก มีใบ อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าไม่ขาดน้ำไม่ขาด ฝน เพราะว่าจะรดน้ำคอยดูแลใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นอยู่ตลอด ต้นไม้ต้นนั้น ก็จะอุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าต้นไม้ต้นอื่นที่ไม่มีคนดูแล ก็เปรียบเสมือนคนนี่แหละค่ะที่ไม่มีความรัก ที่ไม่มีใครมารักมาเอาใจมาให้กำลังใจ มาคอยปลอบโยนในเมื่อเวลาเราลำบากใจหรือทุกข์ใจหรือมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ ก็จะต้องมีคนหนึ่งไม่จำเป็นเฉพาะเป็นคนใกล้ชิดนะคะ คนที่ รู้จักกันแล้วก็ให้สิ่งดีๆให้กันก็คือ มีคำพูด อ่อนหวาน ปลอบใจแนะนำในสิ่งที่ดีๆนั่นแหละค่ะก็คือความรักความเมตตาอันที่บริสุทธิ์นะคะ ก็ เลขงวดนี้นะคะจะสาวดำจะเล่าความฝันให้ฟังนะคะ คือว่าสาวดำเนี่ยฝัน ว่าคือเมื่อคืนนี้แหละค่ะสาวดำฝันไม่รู้ว่าจะตีว่าอะไรยังไงดีนะคะ คือว่ารถของสาวดำเนี่ยไปซ่อมอยู่ที่ศูนย์โตโยต้าที่อำเภอเมืองพล นะคะ ที่อำเภอเมืองพลนะคะ รถ สีขาวคันทะเบียน6067 6067ของสาวดำนะคะ คือไปซ่อมเนี่ยเป็นเงิน 125,000 บาทที่เขาประเมินไว้ แต่ตอนนี้ผลก็ออกมาแล้วนี่เขาบอกว่าเขาลดให้ 8,000 กว่าบาทนะคะ ปรากฏว่าเขาซ่อมเสร็จแล้วแต่สาวดำจะมีปัญญาไหนไปเอา ใช่ไหมคะ เพราะว่าสาวดำไม่ได้มี ซื้อ อะไรได้นะคะสาวดำไม่ใช่ว่าจะเหมือนสมัยก่อนนะคะสมัยที่ยัง สมัยที่ยังไม่ได้รู้จักกับ พระน้องพระหลานและยังไม่ได้รู้จักกับ องค์พ่อปู่ศรีสุโธอนันตนคราชนะคะ ก็ส่วนมากสาวดำก็จะชอบซื้อลอตเตอรี่สมัยก่อนแต่ว่าไม่ได้ซื้อทุกงวดไม่ได้ใส่ใจนะคะเพราะว่า เราไปร้องเพลงเรามีรายได้ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องหวยเรื่องเบอร์เรื่องลอตเตอรี่เลยสมัยก่อน ค่ะ พอเรามาเปิดช่องหวยแล้วก็ดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดเพราะว่าเกิดโควิดใช่ไหมคะแต่เสร็จแล้วในวินาทีนี้ขณะนี้นะคะก็จะ ทำอย่างเดิมไม่ได้นะคะ แม้แต่ไม่ได้สวดมนต์เช้าหนึ่งสองเช้านี่ก็โกหกท่านไม่ได้นะคะ ท่านก็รู้ว่าไม่ได้สวดมนต์นะคะ ตามสาวดำก็สติปัญญาน้อยพ่อปู่โทรมาบอกว่าหนูน้อย เจ้าไม่ได้สวดมนต์กี่วันแล้ว สาวดำก็เลยบอกว่าลูกสวดประจำแล้วค่ะพ่อปู่ สาวดำพูดแค่นี้แหละท่านจะพูดมาเลยว่า เจ้าไม่ได้สวดทุกวัน ท่านพูดแบบนี้สาวดำก็สะดุ้งเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้สวดทุกวันจริงๆค่ะ ทีนี้สาวดำก็บอกว่าท่านบอกว่าถ้าจะอยากจะสมหวังเจ้าก็ต้องปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด เพื่อที่ FC ของเจ้าจะได้ มีโชคมีลาภเพราะเจ้าเป็นตัวหนุนนำส่ง ท่านพูดอย่างเงี้ยสาวดำก็ยังไม่เข้าใจว่าจะให้ลูกหนุนนำส่งแบบไหนเนาะอีพอไอ้คิดแบบคิดเองนะคะคิดอยู่ในใจแต่ท่านก็รู้ ค่ะ แล้วนั่นแหละค่ะ ที่ว่าท่านงวดเมื่อกี้นี่ก่อนที่ท่านจะไปปฏิบัติ ไปจำศีลท่านก็ได้สอนร่างของท่านน่ะทั้งสองตัวสามตัว ก็เข้าเลยนะคะทั้งสองตัวสามตัวงวดแรก งวดนี้สาวดำก็ไม่ทราบว่า จะเข้าหรือเปล่านะคะเพราะสาวดำเป็นไข้ เป็นไข้แล้วก็แบบ ก็ไม่ได้หยุดนะคะ ก็แต่ก่อนเป็นไข้ก็ยังไปนู่นไปนี่ได้ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้สาวดำเป็นไข้แต่ว่าเป็นไข้แต่ว่าอายุเรามากแล้วมัน คือมันลุกไม่ขึ้นนะคะ มันลุกไม่ขึ้นมันเหมือนกับว่ามันหนักเนื้อหนักตัวมัน งัวหัวไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยสาวดำก็เป็นคนพูดตรงๆเนาะว่าเป็นแบบนี้ค่ะก็เลยคิดในใจว่า ยังไงเนาะคิดในใจค่ะเพราะว่าคนเราเนี่ยเนาะอายุสังขารมันมากมาแล้วนี่สาวดำก็ยอมรับนะคะว่าคือเป็นคนพูดตรงนะคะคืออายุมากแล้ว แก่แล้วนะคะ จะไปกระโดดโลดเต้นเนี่ยมันก็คงทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าพอสังขารเรามันแก่แล้ว ความคิดความอ่านความอะไรต่างๆมันก็หดไปด้วยตามอายุไขเราอะค่ะมันจะทำให้เรานี่ไม่กระปี้กระเป๋าไม่แข็งแรง ไม่อะไรคือไม่ คือ ไม่โอนะคะไม่โอเคอะนะคะอย่างนั้นแหละสาวดำน่ะนะคะ อันนี้พูดตามที่สาวดำเป็นอยู่แบบเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยคือสาวดำพูดเนี่ยค่ะ นะคะ ก็เลยเล่าให้ FC ของสาวดำฟังค่ะ แล้วทีนี้สาวดำเนี่ยฝันค่ะ ฝันว่า มีคนแก่ผู้ชายนะคะ บอกให้สาวดำไปจุดธูป ทีนี้สาวดำก็ว่าให้ลูกจุดกี่ดอกคะ เขาบอกว่าจุด เต็มกำมือ ทีนี้สาวดำก็เลยเอ้าให้ลูกจุดเต็มกำมือเนี่ยแล้วจะปักตรงไหนล่ะคะมันจะปักได้เหรอเพราะว่ามันเยอะ มันเต็มกำมือนี่ ไม่ใช่น้อยๆสาวดำก็ อย่างเงี้ยแหละค่ะเป็นคนที่มีอะไรข้องคาใจก็จะพูดจะถามเลยไม่ว่าจะอยู่ ข้างนอกฝันหรือว่าในฝันด้วยความที่เป็นคน ชัดเจนนะคะนั่นแหละก็เลยเล่าท่านฟังว่า จุดธูปเต็มกำมือ นะ ไม่รู้จะตีว่าอะไรล่ะ <laughs> ถ้าเป็นสาวดำตีก็จะว่า กำมือนี่มันก็คือศูนย์ใช่ไหม ผู้หญิงสาวดำนี่ก็คือสี่ใช่ไหม แล้วคนเฒ่าคนแก่น่ะที่มาบอกให้จุดธูปน่ะ สาวดำก็ตีเป็น940 9ก็คือ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยผู้ชายเนี่ยเป็น9แล้วสาวดำนามผู้หญิงนี่เป็น4และกำมือแล้วกำธูปเต็มกำมือมันก็เป็น0สาวดำก็ตีเป็น940แต่ไม่รู้ว่า FC ของสาวดำจะตีว่ายังไงก็ลองตีดูนะคะฝันว่าคนแก่มาบอกให้จุดธูป เต็มกำมือนะคะ นั่นแหละสาวดำก็เลยโอ้เล่า FC กันนะเพราะว่า FC ของสาวดำนี่จะมีหลายคนหลายท่านที่ว่าตีความฝันเก่ง เนาะ แต่ก็ฝันแบบนั้นแหละแต่ทีนี้ว่า หรือว่าจะไปออกทะเบียนรถก็ไม่ทราบนะคะเพราะสาวดำก็ไม่ทราบก็เลยบอกว่าทะเบียนรถสาวดำนี่ก็คือ6067นะคะ ซ่อมเสร็จแล้วไม่มีเงินไปเอาจอดอยู่โน่นแล้วค่ะ2 เดือน2 เดือนในวันที่ วันนี้วันที่14ใช่ไหม สาวดำเอาไปเข้าศูนย์นั้น วันที่15ค่ะ นะคะ15 15ไหน15 มกราหรือ15 15ไหนแล้วมันได้2 เดือนแล้วล่ะค่ะ นี่มันเดือนอะไรเนี่ยกุมภานะคะ พฤศจิกาธันวามกรา ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาหรือเปล่าสาวดำจำไม่ได้แต่รู้ว่า2 เดือนนี้เขา โทรมาบอกสาวดำว่าให้ไปเอารถ แล้วสาวดำก็ว่าโอ้ยแต่ว่าลูกจะเอาเงินที่ไหนเนาะไปเอารถตั้งแสนกว่าบาท ก็ไม่มีรายหารายได้อะไรเลยนะคะ นอกจากว่าตัวเลขจะเข้า เหมือนงวดเมื่อกี้นี่นะคะเข้า ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวบนล่าง นะคะ ของเลขตะเกียงก็เข้า3ตัวเลยค่ะเหมือนกันบนล่างเหมือนกัน038เลขผู้ใหญ่ใจเย็นก็เข้า3ตัวเหมือนกันค่ะ038แล้ว <coughs> ก็เลขแม่สมุทรปราการท่านก็ให้มาก็คือ30ล่างตัวเดียวก็เข้าล่าง แล้วก็เลข คำนวณของ พ่อปู่388ก็เข้า3ตัว2ตัวบนล่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งอะไรนะสาวดำจำไม่ได้คือเข้าทั้งหมด5ใบ5คลิปค่ะ นะคะ งวดที่ผ่านมาน่ะ งวดนี้ก็พิจารณาดูนะคะเลขนะคะ สาวดำจะบอกสักนิดนึงว่าถ้าเกิดว่า ดวงบุญวาสนาเรามีน่ะ ก็จะทำให้เรานี่ชอบตัวที่มันออกนั่นแหละค่ะเหมือนอย่างงวดเมื่อกี้นี่ก็ไม่มี FC ไม่มีสนใจ เลยนะคะไม่มีใครเรียกว่าได้ซื้อเลยหรือว่ามีถูกคนนึง ที่โอนเงินมาให้ 5,000 บาทนั่นนะคะแต่ว่าสาวดำไม่ทราบว่าน้องเขาชื่ออะไร แต่อยู่ภาคใต้นะคะรู้ว่าอยู่ภาคใต้นะคะ ก็ส่งมาให้ 5,000 บาทแล้วอีกคนนึงก็คือ500 บาท แล้วก็ 1,000 บาทนะคะ มีส่งมาให้ 3-4 คน นะคะสำหรับคนที่ผ่านมาน่ะเลขเข้า2ตัว3ตัวแต่ทีนี้ว่าคือเวลาดวงเราไม่มาดวงไม่มีน่ะต่อให้เห็นยังไงยังไงก็ไม่ซื้อเพราะฉะนั้น FC ที่รักทุกท่านท่านดูได้ทุกคลิปนะคะ ดูได้ทุกคลิปแต่อย่าไปซื้อทุกคลิปนะคะจำคำสาวดำไว้ท่านเลือกเอาเลยว่าท่านจะซื้อคลิปไหน นะคะซื้อคลิปไหน ซื้อเลขตัวไหน ท่านตั้งใจไว้แล้วก็ท่านก็ซื้อตัวนั่นแหละ ถ้าดวงของท่านมีบุญวาสนาท่านนำส่งเราก็จะถูกค่ะไม่ต้องนั่นเราก็ดูไปเราจะได้รู้ว่าอ๋องวดนี้อันนี้เข้างวดนั้นอันนี้เข้าเราเนี่ยเราก็จะได้ งวดต่อไปเราก็จะได้รู้ว่า งวดนี้เราจะตามอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสมมติว่าสาวดำเป็นท่านก็จะทำแบบนี้นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ว่าเราดู อย่าไปดูได้ค่ะแต่อย่าไปใส่ใจเยอะนะคะมัน บุญพาวาสนานำส่งเชื่อสาวดำเถอะนะคะ ท่านดูได้ดูให้ ความบันเทิงได้ดูด้วยความคิดว่า ถ้าบุญวาสนาเรามีเราก็ถูกเราคิดแค่นั้นนะคะ เราอย่าไปเห็นดูเป็น10คลิปก็จะซื้อทั้ง10คลิปมันไม่ได้หรอกค่ะพอถูกมาก็ไม่คุ้มที่เราซื้อ นะคะ ทุกช่องแล้วค่ะก็สรรหาก็อยากจะให้ FC ถูก แต่ทุกช่องเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้คุณดูแล้วคุณจะต้องซื้อทุกช่องทุกคลิปนะก็ไม่มีใครพูดหรอกใช่ไหมล่ะเราก็ต้องใช้สติปัญญาของเราใช้ไหวพริบปัญญาของเราว่า ดูมา20คลิป10คลิปสมมุติ ชอบสัก2คลิปอย่างเงี้ยค่ะคือถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกใครจะไปซื้อจนหมดทุกคลิปนะคะคนที่หาเลขหา ตัวเลขมาฝาก FC ของตัวเองนะก็ดันด้นหาก็อยากให้ FC ถูกแต่ใครจะไปถูกทีเดียวพร้อมกันหมดทุกคนและใครที่จะไม่ถูกเหมือนกันหมดทุกคนไม่มีค่ะมันต้องมีคนถูกคนผิดก็เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของเรานะคะ ก็เอาไปคิดดูเนาะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะมีช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องเย็นจิตพรทวีคอมโบและช่องสาวดำพารวยนะคะ ไปไหนก็ไม่ได้นะคะสาวดำนะคะ สู้ต่อไปขอให้ท่านโชคดีจ้า